วันนี้ทางผมจะพามาดูผลงานการติดตั้งแถวหนองจอกที่เคยสัมภาษณ์ลูกค้าไปกันครับ เชิญชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ บ้านลูกค้าท่านนี้จะใช้เป็น TOSTEM อลูมิเนียมรุ่น P เจ็ด สี Shine Gray ครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าสี Shine Gray นั้นค่อนข้างพิเศษนิดนึง และเป็นที่นิยมของทาง TOSTEM มาก เนื่องด้วยหลักๆ เนื้อสีจะเป็นสีเทา แต่เมื่อโดนแสงแดดสีจะออกเป็นสีชาทองครับ ส่วนตัวล็อกของเราไม่ต้องเป็นห่วงครับ เป็นตัวล็อกแบบ single lock ส่วนบานเลื่อนจะเป็นตัวล็อกแบบขัดบานตรงกลางครับ โดย TOSTEM จะมีรูปแบบที่หลากหลาย เพื่อปรับให้เข้ากับหน้างานและการใช้งานของทางลูกค้าครับ เช่นเดียวกับบ้านลูกค้าหลังนี้ที่มีทั้งบานเลื่อนสี่ บานเลื่อนสอง บานกระทุ้ง บานประตูทางเข้าหน้าบ้าน หรือเรียกกันว่าประตูลายไม้เจสตา รวมถึงบานเฟี้ยมภายในด้วยครับ หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Line แอดคุณภาพ หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ